เออเวลาเราพูดถึงเรื่องโซลาร์เซลล์หรือพลังงานสะอาดนี่นะคะ ภาพจำมันกลายเป็นประเทศจีนไปแล้ว ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเออเทคโนโลยีนี้มันไม่ได้เริ่มที่จีนเลยนี่ค่ะ เริ่มที่อเมริกาแท้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ๆ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้จีนคือผู้เล่นหลัก แล้วยังยกให้โซล่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน New Three อุตสาหกรรมใหม่ที่แบบผลักดันหนักมาก คู่กับแบตเตอรี่รถ อี วี อะไรพวกนี้เลย
ครับผม คือข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันก็ชี้ชัดเลยนะว่า จีนคุม supply chain โซลาร์โลกไปแล้วเอ่อน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้แค่ผลิตเยอะนะ แต่ทำให้ราคาแผงโซลาร์มัน มันถูกลงแบบมหาศาลเลย คือเปลี่ยนเกมพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งโลกไปเลยอะ
นั่นสิคะ น่าสนใจมากว่า เอ๊ะ เขาทำได้ยังไง อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จนี้ กลยุทธ์เขาเป็นยังไงคะ วางเกมนี้มายังไง
คือจีนเขามองขาดครับ เขาวางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้ผลิตขั้นกลางกับปลายน้ำ ซึ่งตรงนี้มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงกว่าไงครับ
อ๋อ เน้นตรงกลางๆ ปลาย
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบต้นน้ำอย่างพวกแร่ซิลิก้า เขาอาจจะไม่ได้มีเยอะที่สุดในโลกนะ แต่เขาก็ใช้วิธีแบบอ่า เข้าไปลงทุนในเหมืองแร่สำคัญสำคัญในต่างประเทศเอา
ๆ อย่างเช่น
ก็อย่างโคบอลต์ที่คองโก หรือว่าลิเธียมที่ชิลี แล้วก็นำเข้าวัตถุดิบพวกนี้มาแปรรูปมาผลิตต่อในประเทศตัวเอง ก็เหมือนเป็นการคุมเกมไกลๆตั้งแต่ต้นน้ำเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว ก็คือไม่ได้มีทรัพยากรเองทั้งหมด แต่ก็ยังคุมได้ด้วยการลงทุนเชิงกลยุทธ์นี่เอง แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ จากตอนแรกที่อาจจะต้องพึ่งคนอื่น เขาไล่ตามทัน จนตอนนี้เหมือนจะแซงหน้าไปแล้วด้วยซ้ำทำได้ยังไงคะ
คือช่วงแรก ๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพึ่งพาความรู้เครื่องจักรจากทางเยอรมนี สหรัฐ ญี่ปุ่นเยอะอยู่เหมือนกัน มีการส่งวิศวกรไปเรียนรู้ด้วย
อือหือ
แล้วก็ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า reverse engineering นะครับ คือแกะแบบศึกษาเลย แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ นะผมว่าคือการทุ่มงบประมาณแบบมหาศาล ให้กับการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี
ทุ่ม อาร์ แอนด์ ดี หนักมาก
หนักมากครับ มีเป้าหมายชัดเจนเลย อย่างแผน Made in China สองพันยี่สิบห้า หรือการตั้งเป้าค่าใช้จ่าย อาร์ แอนด์ ดี ไว้สูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลยนะ
โห ถึงขั้นที่เคยได้ยินว่า ซี อี โอ บริษัทโซล่าในอเมริกาเองยังบอกเลยว่า ตอนนี้องค์ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการผลิตเนี่ย มันย้ายไปอยู่ที่จีนหมดแล้ว
ใช่ครับครับ มีเคสน่าสนใจอย่างบริษัท Solis หรือ Jinlong Technology เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้า เลยนะ ตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่ค่อยนิ่ง ราคาก็ยังสูงอยู่
แต่เขามองเห็นโอกาส
ถูกต้องครับ เขามองเห็นโอกาสจนตอนนี้เขามีทีม อาร์ แอนด์ ดี เป็นของตัวเองเอ่อน่าจะ แปดร้อย กว่าคนแล้วมั้งครับ
โห ไม่ธรรมดาเลยค่ะ แล้วการลงทุนด้านนวัตกรรมพวกนี้ คือรัฐบาลจีนเขาสนับสนุนมานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำต่อเนื่องมานานมากตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ นู่นเลย แล้วพอเทคโนโลยีมันเริ่มนิ่ง เริ่มพร้อม ก็ตามมาด้วยการสร้างตลาดในประเทศรองรับอย่างจริงจัง อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญมาก ๆ ครับ
การสร้างตลาดนี้คือยังไงคะ มีนโยบายอะไรออกมาช่วยเป็นพิเศษไหมคะ
มีนโยบายเด่น ๆ เลยครับ ที่ช่วยกระตุ้นอย่าง Feed in Tariff ที่รัฐเขารับประกันราคารับซื้อไฟฟ้าคืนเข้าระบบทำให้คนกล้าลงทุน
อ๋อ รับซื้อไฟคืน
ครับ แล้วก็มีโครงการ Golden Sun อันนี้คือให้เงินอุดหนุนติดตั้งเลย สูงสุดนี่เหมือนจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนติดตั้งเลยนะ ทั้งแบบ on grid off grid
โอ้โห เยอะมาก
ครับ และยังมีการใช้การประมูลโครงการใหญ่ ๆ เพื่อกดราคาให้ต่ำลงอีก เกิดการแข่งขันกันเอง ต้นทุนก็ยิ่งถูกลงไปอีก
ไม่ใช่แค่สร้าง demand อย่างเดียวนะคะ แต่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็ลงทุนหนักมาก อย่างที่เคยเห็นข่าวเมกะโปรเจกต์ที่ชิงไห่ ที่แดดดีลมแรงแต่คนอยู่น้อย
ใช่ครับครับ ตรงนั้นเลย
เขาก็แก้ปัญหาด้วยการสร้างสายส่งไฟฟ้าแรงดันสูงพิเศษ หรือ ยู เอช วี ยาวเหยียดเลย ตั้ง ยี่สิบห้า เส้น เพื่อส่งไฟจากตะวันตกไปเมืองใหญ่ทางตะวันออก เทียบกับบราซิลที่มีแค่ สอง เส้นเอง
ใช่ครับ ต่างกันเยอะมาก ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาแบบที่เห็น คือปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวเนี่ย จีนติดตั้งแผงโซล่าร์ไป คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกเลยนะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก
ครับ มากกว่าทุกประเทศรวมกันอีก ตัวเลขนี้มันสะท้อนสเกลการผลิตการติดตั้งที่มันใหญ่มากๆจริง
พอฐานในประเทศแน่นปุ๊บ การขยายไปตลาดโลกก็คงไม่ใช่เรื่องยากแล้วสิคะ
ๆ ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าได้อานิสงส์จากนโยบายส่งเสริมพลังงานสะอาดของประเทศอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะทางยุโรปที่ช่วงหนึ่งเขาให้เงินอุดหนุนการซื้อแบบไม่ได้จำกัดว่าต้องซื้อจากที่ไหน
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
พอสินค้าจีนมันทั้งถูก ทั้งคุณภาพก็ถือว่าใช้ได้ มันก็เลยเข้าไปครองตลาดได้ไม่ยากเลยครับ ยิ่งพอ อี ยู เขามายกเลิกภาษีนำเข้าโซล่าจากจีนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะ
ยิ่งสบายเลยสิคะ
ใช่ครับ เหมือนเปิดทางสะดวกเลย กลายเป็นว่าตอนนี้โซล่าที่ อี ยู นำเข้าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มาจากจีนหมดเลย
โห เกือบทั้งหมดเลย แล้วการที่สินค้าเขาได้การรับรองมาตรฐานสากล อย่างที่เมื่อกี้พูดถึง Solis ที่ได้ ยู แอล ของอเมริกา อันนี้ก็คงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญ เปิดประตูสู่ตลาดโลกเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การได้ใบรับรองพวกนี้มันสำคัญมากในการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เปิดตลาดใหม่ๆ แต่ว่าเอ่อตอนนี้สถานการณ์มันก็กำลังเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือจีนเองเขาก็เริ่มปรับโฟกัสเหมือนกัน จากเดิมที่เน้นขยายกำลังการผลิตแบบสุดๆเลย ตอนนี้ก็หันมาให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพของตลาดมากขึ้น ลดเงินอุดหนุนลง เตรียมจะหันมาใช้กลไกราคามากขึ้นหลังปี สองพันยี่สิบห้า
อ๋อ ลดอุดหนุนลง
ครับ ในขณะเดียวกันทางฝั่งสหรัฐเขาก็ตอบโต้ด้วยนโยบายปกป้องการค้า หรือ protectionism ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อย่างล่าสุดยุคประธานาไบเดนก็ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าเซลล์แสงอาทิตย์จากจีนไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งก็ต่อยอดมาจากสมัยทรัมป์นั่นแหละครับ
แล้วแล้วจีนเขาปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงล่ะคะ โดนกำแพงภาษีขนาดนี้
นี่ก็น่าสนใจครับ จีนก็แก้เกมด้วยการเอ่อย้ายฐานการผลิตบางส่วนออกมานอกประเทศ โดยเฉพาะมาแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่แหละครับ
มาแถวบ้านเรา
ใช่ครับ ทั้งเวียดนาม มาเลเซีย กัมพูชา แล้วก็แน่นอนประเทศไทยด้วย เพื่อเลี่ยงกำแพงภาษีตรงนั้น
อ๋อ มาถึงจุดที่เกี่ยวกับไทยๆโดยตรงแล้วนะคะ การย้ายฐานมานี่มันส่งผลกับเรายังไงบ้างคะ มีทั้งโอกาสและความท้าทายเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ โอกาสก็คือเรื่องเม็ดเงินลงทุนโดยตรง หรือ เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามา การจ้างงานที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีตามมาด้วย อันนี้คือด้านบวก
ค่ะ
แต่ความท้าทายหรือความเสี่ยงก็มี อย่างแรกเลยคือความเสี่ยงที่สินค้าโซลาร์ที่ผลิตในไทยเนี่ย อาจจะถูกสหรัฐมองว่าเป็นการเอ่อช่วยจีนเลี่ยงภาษี หรือที่เรียกว่า circumvention นะครับ แล้วก็อาจจะโดนมาตรการกีดกันทางการค้าไปด้วย
อือฮึอันนี้น่ากังวล
ครับสองคือการแข่งขันในประเทศเราเองก็จะสูงขึ้น อาจจะไปกดดันผู้ผลิตไทยที่มีอยู่เดิม แต่แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้ต้นทุนพลังงานสะอาดในบ้านเราถูกลง ประชาชนเข้าถึงง่ายขึ้นก็ได้
ก็มีทั้งสองด้านนะคะ
ใช่ครับ และสุดท้ายเลยก็คือ ไทยเราเองก็ต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์ทางการค้าให้ดี ต้อง balance ระหว่างจีนกับสหรัฐ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่เหมือนกันครับ
สรุปแล้วความสำเร็จของจีนในอุตสาหกรรมโซล่าร์เนี่ยมาจากหลายปัจจัยประกอบกันจริง ๆ นะคะ ทั้งการวางแผนระยะยาว การลงทุนอย่างหนักทั้งใน อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน การสร้างตลาดในประเทศด้วยนโยบายรัฐที่ตรงจุด แล้วก็ที่สำคัญคือความสามารถในการปรับตัวที่สูงมาก ๆ
ใช่ครับ แต่ความสำเร็จนี้มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะ ตอนนี้ก็กำลังเจอกับความท้าทายใหม่ ๆ ที่ใหญ่พอสมควรเลย จากเรื่องสงครามการค้า นโยบายโลกที่มันเปลี่ยนไป ซึ่งแรงกระเพื่อมพวกเนี้ยมันก็ส่งผลมาถึงไทย ถึงภูมิภาคเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ครับ
นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อไปจริง ๆ ค่ะว่า ในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด แล้วก็ภูมิทัศน์อุตสาหกรรมเอง ก็กำลังปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่แบบนี้ ประเทศไทยเราจะวางตำแหน่งตัวเองในเกมนี้ยังไงต่อไป เพื่อที่จะคว้าโอกาสแล้วก็รับมือกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าได้อย่างดีที่สุด